พระศุกร์ยังมาจากตุลด้วยตุลเนี่ยลาภะครับลาภะคือลาภผลนะ ลาภผลมาสู่ปัตตนิ อาจจะบางคนอาจจะคู่ครอง คู่ครองให้ลาภให้ผลคู่ครองนำผลประโยชน์มาให้คู่ครองบอกฉันได้เงินพิเศษจากไหนมาจากทำงานมาฉันให้เธอนะนี่ฉันก็ได้ลาภผลจากเธอหรือเกิดงอกเงยเกิดความสำเร็จเกิดความสำเร็จที่งอกเงยดีจังเลยถือว่าทายดีเลยนะ ถือว่าทายดีเลยนะ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีธนูนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกรกฎาคม นะครับ ลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพฤหัสบดีครับ นะครับ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะ พฤหัสคุณเนี่ยตกอริ นะฮะ อริมันแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้คืออรินะฮะฉันไปอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยฉันมีปัญหาฮะคุณอาจจะมีคือคนเรามีปัญหาทุกคนล่ะครับ แต่ลัคนาราศีธนูนะฮะในขณะที่พฤหัสอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะคือมันไม่ใช่ปัญหาจุกจิกจุกจิกอ่ะ มันเหมือนกับ เป็นเรื่องเป็นราวปัญหาเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยละ หรือบางคนก็อาจจะฉันต้องเข้าสู่วังวนภาระหนี้สินนะ หรือบางคนมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใหญ่โตนัก อันนี้ถ่ายได้ นะครับทีนี้ พฤหัสเนี่ย นอกจากเป็นดาวประจำตัวของราศีธนูแล้วเขามาจากมีนด้วยนะฮะมีนก็คือพันธุครับ พันธุแปลว่าอะไร พันธุเนี่ยมันแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะที่พักอาศัยพันธุทั้งนั้นอ่ะถ้าเป็นบุคคลล่ะ ก็จะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง นะฮะ ผู้เฒ่าผู้แก่ของตระกูลคุณอะผู้หลักผู้ใหญ่อะ ถ่ายได้อย่างนั้นนะฮะตกอริอ่ะเฮ้ยระวัง คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย เฮ้ยระวังพ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยเอาก็ถ่ายได้นะหรืออ่ะถ้าเป็นทรัพย์สินเฮ้ยบ้านที่ดินยานยนต์บ้านที่ดินยานยนต์ตกอริ ระวังมีปัญหาซ่อมบ้านซ่อมรถ นะฮะหรือตัวบ้าน อาคารโรงเรือนเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง ก็ได้นะฮะรถยานยนต์เกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดอุปสรรคอะไรบางอย่างก็ถ่ายได้ นะครับทีนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วมีใครมาร่วมล่ะทีนี้ฮะมีใครมาตกอริกับคุณอีกคนนึงนะฮะ อังคารครับนะครับ อังคารเนี่ยมาจากเมษ เมษคืออะไรฮะเมษคือปุตตะ นะฮะปุตตะก็ตกอริปุตตะนี่มันแปลว่าบุตรบริวาร นะครับ บุตรบริวารฉันอยู่ตรงเนี้ยบุตรบริวารมาตกอริ ลูกน้อง นะฮะคนในสังกัดคุณก็ได้อะลูกน้องได้หมดอะบริวารอะบริวารโอ้โหคุมเยอะเลยนะคุมเยอะเลยนะฮะแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับ สัตว์เลี้ยงในบ้านก็นับด้วยนะครับนะฮะ อาจจะบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงเอาเจ็บไข้ได้ป่วยอ้าวคุณรออยู่ตรงนี้นี่ แก้เข้าไปสิใครแก้คุณนี่แหละพระรหัสเนี่ย แก้พระอังคารนี่แหละนะคุณแก้ปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ บุตรบริวาร มีปัญหาอย่างอื่นก็ได้ฮะเป็นปัญหาอย่างอื่นก็ได้นะหรือจะตีไปตีมาระหว่างสองดาวอ้าวบุตรบริวารอ้าวมีคำว่าพันธุ เฮ้ยเรื่องบ้านเรื่องยานยนต์ของบุตรบริวารฉันเกิดปัญหาอ้าวฉันต้องแก้ด้วยใช่ไหมใช่ฮะปัญหาของเธอ ก็ไม่พ้นฉันละฉันอยู่ตรงนี้นี่ไม่พ้นฉันละมาให้ฉันช่วยใช่ไหมใช่ นะฮะหรือจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินภาระหนี้สินของบุตรบริวารอาจจะเป็นภาระหนี้สินทั่วๆไปหรือเรื่องภาระหนี้สินของเรื่องบ้านที่ดินหรือยานยนต์นะ เกิดขึ้นก็ไม่พ้นฉัน <laughs> งานนี้ไม่พ้นคุณหรอกครับเพราะว่าคุณอยู่ตรงนี้อาจจะใครล่ะเขามาหาคุณน่ะคุณรออยู่ตรงนี้อยู่เป็นปีด้วยนะฮะเขารออยู่ตรงนี้ รอนะฮะรอให้คุณช่วยอังคารอังคารบอกพระรหัสช่วยทีสิ พ <laughs> ระรหัสก็คงหนีไม่พ้นก็ต้องช่วยไปก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ อาจจะเป็นปัญหาอย่างอื่นก็ได้ฮะภาระหนี้สินก็หรือ มีปัญหาอื่นๆนะมีปัญหาอื่นๆอาจจะมีคำว่าบ้านที่ดินยานยนต์มาร่วมหรืออาจจะไม่ใช่บ้านที่ดินยานยนต์ก็ได้ปัญหาอื่นๆก็ได้ เข้ามาร่วมฉันมีปัญหาอย่างเงี้ย พระรหัสช่วยหน่อยพระรหัสก็ต้องช่วย นะฮะอังคารเนี่ยนอกจากเป็นบุตรบริวารแล้ว เขายังเป็นเรื่องของ การลงทุนด้วยครับ นะฮะปุตตะมันแปลว่าการลงทุนก็ได้ครับนะคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่าง นะบางคนก็อาจจะเอาเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์มาเกี่ยวข้องด้วยเฮ้ยฉันจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์แล้วฉันก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้ จะลงทุนเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้น เอ๊ะฉันต้องแก้ไขยังไงดีนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องคิดหน่อยก็ต้องคิดหน่อย นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าปัญหาเฉยๆปัญหาการลงทุนมีการลงทุนเฮ้ยฉันเห็นช่องทางในการลงทุนแล้วอะไรฮะ และฉันก็ คิดแล้วจะทำอ่ะ แต่มันติดปัญหาอะไรบางอย่างจะให้ธนูเหมือนกันทุกคนปัญหาเดียวกันเลยเป็นไปไม่ได้ครับ ปัญหาเขาบอกอริอริคือปัญหาเขาไม่ได้บอกปัญหาอะไรหรือจะเป็นภาระหนี้สินภาระหนี้สินของอะไรก็ได้นะฮะ แต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปเลยนะฮะต้นไม้หนึ่งต้นรากฝอยเต็มไอ้รากฝอยเนี่ยคือรายละเอียดของอริอริคือต้นไม้ต้นนั้นแหละ นะเฮ้ย ฉันต้องแก้ปัญหาแฮะจะทายอย่างนี้ครับน่าจะทายอย่างนี้ครับ เฮ้ยในส่วนดีมีไหมในส่วนดีมี นะฮะอ้าวเอายังไงดีเนี่ย นะฮะเมื่อกี้ว่าไม่ดีเดี๋ยวว่าดี จะถามว่าดี หรือไม่ดี เบื้องต้นใช้คำว่าเบื้องต้นฮะคือ มาอยู่อย่างเงี้ยบางคนเขาดีนะครับยืนยันนะฮะอลิก็อลิเหอะอลิฉันก็ดีได้ครับยืนยันครับ บางคนเขาก็ไม่ดีอ้าวแล้วลัคนาเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกันทำไมเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีล่ะ เบื้องต้นให้ไปถามทักษะดูครับ นะทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีการกินีนะฮะ ใน8ทักษะเนี่ย7ใน8ส่วนคือบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกเนี้ยอยู่ในกลุ่มที่ดีถ้าสีก็ดีเด่นสุดๆเลยไม่มีดีกว่านี้แล้วสีคือสิริมงคลอ่ะดีงามจริงๆอังคารและพฤหัสมีใครเป็นสีไหมล่ะถ้ามีก็ทายดีเข้าไปหากพฤหัสและอังคารเป็นกาลีก็ต้องทายค่อนข้างจะร้ายนะฮะแต่ ทักษะเป็นตัวบอกเบื้องต้นนะฮะยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกเช่นดาวเดิม ดาวเดิมนะฮะดาวเดิมเขาว่าอย่างไรนะฮะเหมือนกับ พื้นฐานเดิมอะแข็งแกร่งดีไหมล่ะ นะ ถ้าแข็งแกร่งดี ตรงเนี้ยก็ไม่หนักหรอกก็เหมือนว่าภูเขาเอาต่อให้คุณเอาก้อนหินไปเฟี้ยงภูเขามันไม่เป็นไรหรอกนั่นแข็งแกร่งถ้าคุณไม่แข็งแกร่งก็คือดาวคือชะตาเกิดอ่ะอ่อนแอซะหน่อยหนึ่งนะพออ่อนแอก็เหมือนกับกระดาษอ่ะเอาหินเฟี้ยงทะลุหมด <laughs> ทะลุหมดไม่เหลือ กระดาษอะไม่เหลือนะฮะนี่แหละ นะผมไม่สามารถเอาอย่างอื่นมาได้เพราะว่าอะไรฮะ เพราะเราเห็นเฉพาะลัคนากับดาวจรผมก็พยายาม จะชี้ให้มันลึกลงไปก็เอาทักษะลองมาจับดู เพื่อให้มันขยายความได้มากขึ้นนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าลงทักษะแล้วต้องเป็นอย่างนั้นเปี้ย ก็ยังไม่ได้อีกครับเพราะอะไรฮะโจทย์ไม่ครบครับ นะครับโจทย์ไม่ครบครับ พอโจทย์ไม่ครบคำตอบที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นไปไม่ได้ครับโจทย์ไม่ครบคำตอบถูกเป๊ะ ถ้าเป็นคุณครูบอกแกไปล่อใครมาวะ <laughs> ใช่ไหมมันทายไม่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ไง นะ ไม่ครบแต่ ใช่ไหมมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคงไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยฉันก็ได้โยนหินถามทางนะอย่างน้อยก็ คร่าวๆก็ยังดีอ่ะพอได้อาศัยเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ผมว่าอย่างนี้ก็น่าจะได้อาศัยอยู่แล้วล่ะนะฮะในส่วนดีของตรงนี้นะฮะพระรหัสอยู่ในภพอริก็จริงอริดีได้ครับเช่น อริแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินสมมติฉันไปอยู่ตรงภาระหนี้สินและเป็นสิริมงคลคือภาระหนี้สินที่ให้คุณน่ะ ภาระหนี้สินที่ให้คุณน่ะและอังคารคือการลงทุนใหม่ๆ อาจในส่วนดีนะอาจมีการคุณและพันธุ คุณอาจมีการลงทุนอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์หรือลงทุนอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมด นะ จะมีการลงทุนตรงนี้ถึงจะอลิมันแปลว่าอุปสรรคภาระหนี้สินอาจจะเช่นยกตัวอย่างนะ ซื้อบ้านใหม่ ฉันไปอยู่อลิฉันต้องไปอยู่กับภาระหนี้สินเอาใช่ดิพอซื้อบ้านใหม่คุณอาจจะต้องกู้ธนาคารเป็นหนี้เป็นหนี้กับภาระหนี้สินคือหนี้สินนี่แหละ ฉันไปอยู่ในภพภาระหนี้สินและให้คุณ เกิดภาระหนี้สินที่ดีงามขึ้นเอาซื้อบ้านต้องผ่อนบ้านก็ฉันอนาคตฉันก็ได้บ้าน ถือว่าดีไหมดีฉันไปซื้อรถยานยนต์เนี่ย ฉันไปลงทุนการลงทุนอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับยานยนต์ เฮ้ยฉันต้องเป็นหนี้ภาระหนี้สินนี่ฉันต้องเป็นหนี้แต่เป็นหนี้สินที่ดีผ่อนหมดรถก็เป็นของฉันอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิริมงคลนะนี่คือสิริมงคลถ้าร้ายก็อย่างที่บอกฮะอาจจะเรื่องโอ้โหปัญหาเรื่องค่างวดรถปัญหาค่างวดบ้านปัญหานู่นนี่นั่น เต็มไปหมดเลยนั่นคือส่วนร้ายส่วนดีฉันมีการลงทุนและ ฉันจะได้ลงทุนและมุมนี้ซื้อบ้านซื้อรถถ้าไม่มีอะไรมารบกวนให้เสียหายถือว่าเป็นการซื้อที่ดีนะครับยืนยันครับอลิก็อลิเหอะ ปัญหาคืออะไรฉันไม่มีเงินสดไงปัญหา ภาระหนี้สินฉันก็เลยต้องไปกู้แบงก์ไง แต่ฉันอะไรฮะแต่ฉันก็คำนวณมาอย่างดีแล้วฉันจ่ายได้ในแต่ละเดือนน่ะฉันไม่เดือดร้อนหรอกแต่ละเดือนฉันเอาอยู่ สิริมงคลเขาครอบงำถือว่าดีฮะ ถือว่าดีครับเห็นไหมนี่คือส่วนของถ่ายดีแล้วก็ถ่ายร้าย เราไปดาวอื่นกัน ไปดูอาทิตย์ร่วมศุกร์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ อาทิตย์กับศุกร์เนี่ย มาอยู่ในมิถุนเนี่ย พบปัตตานีฮะปัตตานีแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะฮะ อาทิตย์ก่อน อาทิตย์นี่มาจากสิงห์นะครับ สิงห์คือสุภะครับสุภะต่างถิ่นแดนไกลสุภะความสำเร็จนะฮะ สุภะแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของคนในครอบครัวก็ได้ มาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะมาอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้ เกิดความสำเร็จของฉันแล้วมีดาวเขาเรียกว่าไงฮะดาวความสำเร็จกับคู่สัญญา ถ้าเอาอาทิตย์มาที่มิถุนอย่างเดียวไม่คุยไม่มองใครฉันไม่สนใครอีกแล้วฉันเอาแค่อาทิตย์กับมิถุน นะ <laughs> ฮะ คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกิดความสำเร็จเล็งตึงเข้ามาเกิดถึงฉันเนี่ยเล็งเนี่ยถึงอยู่แล้ว ฉันมีความสำเร็จเรื่องของคู่ครองแฮะฉันมีความสำเร็จเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาแฮะถ้าตรงนี้ เมื่อกี้บอกจะกู้บ้านกู้รถใช่ปะล่ะ คู่สัญญาไงมีความสำเร็จไงกู้ผ่านสิอย่างงี้เอากู้เดือนกรกฎากู้ผ่านสิเอาทายผ่านก่อนเลยอ่ะเกิดความสำเร็จเกี่ยวกับคู่สัญญาเฮ้ยกู้ผ่านแน่ๆหรือถ้าเอาคนรักนะอ้าวปัตตานีคู่ครองด้วยดิ เกิดความสำเร็จเรื่องคู่ครองเฮ้ย ถ่ายได้อย่างนั้นถ่ายได้อย่างนั้นนะทีนี้ ไหนมาดูพระศุกร์ร่วมนี้พระศุกร์เป็นใครพระศุกร์นั่นไงพระศุกร์มาจากอลิ อลิเนี่ย มาสู่ปัตตานี ถึงอย่างไรเสีย มาอริมาสู่ปัตตานี ถึงอย่างไรเสีย ในเดือนกรกฎาเนี่ย น่าจะมี อะไรอะไรคุณน่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะ แต่มีดาว สุภะอยู่ด้วยความสำเร็จ ไม่ว่าฉันจะมีปัญหากับเรื่องคู่ครองยังไงก็ช่างเหอะ ฉันจะผ่านพ้นไปได้ครับความสำเร็จอยู่ตรงนี้ นะ ไม่ว่าฉันจะมีปัญหากับคู่สัญญาฉันไปเข้าแบงก์เอกสารนู้นเอกสารนี้อาจจะมีปัญหา แต่สุดท้าย ฉันก็สำเร็จนี่ในส่วนนี้นะไอ้เนี่ยส่วนนี้อันนี้คือทายดีนะ อันนี้คือทายดีนะก็อย่างที่บอกอะทายดีทายร้ายไปจับทักษะเอา นะฮะท้ายคลิปผมมีวิธีการหาทักษะคุณลองเข้าไปดูหรือคุณรู้อยู่แล้วก็ลองดูทักษะเอาลองจับทักษะดูจะขยายผลได้มากขึ้น หากตรงนี้ไม่มีกาลีก็ทายอย่างสักครู่นี้แหละ สมมุติเป็นกาลีล่ะอาทิตย์ก็ได้ ศุกร์ก็ได้เป็นกาลีล่ะ นะฮะ ถ้าเป็นกาลกินีเอาละ พอมีกาลีร่วมเมื่อกี้บอกสำเร็จอยู่ นะฮะ มันก็ต้องทายว่า ไอ้ความสำเร็จที่จะเกิดกับคู่ครองคู่สัญญาคู่ครองกัน ฉันเนี่ยอาจจะมีปัญหากับ คู่ครอง นะฮะ มีความสำเร็จอยู่ก็จริงแต่มีกาลีอยู่ ความสำเร็จเนี่ย มันยากเหลือเกิน ตีลังกากลับเลยนะ เฮ้ย มันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้แฮะ <laughs> นะครับเอากาลีนี่เมื่อกี้ยังดีๆอยู่ก็ต้องสำเร็จดิพอความสำเร็จเป็นกาลีมันก็อาจจะไม่สำเร็จหรือ ฉันต้องกระทำอะไรที่เหนื่อยเหลือเกินกว่ามันจะสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นคือขัดขวางให้สุดฤทธิ์สุดเดชกว่ามันจะสำเร็จผลอะ ไปกู้ธนาคารโอ้โหแกขอเอกสารฉันระยับเลยจะเอานู่นจะเอานี่ให้ไปก็บอกไม่พอขอเพิ่มนู่นขอเพิ่มนี่ขอคนค้ำเพิ่มอีกสักคนได้ไหมอะไรอย่างนี้เฮ้ยเรื่องมากนี่ <laughs> ก็ต้องอย่างนั้นสิก็กาลีสถิตเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะพระศุกร์เนี่ยนอกจากมาจากอริแล้ว พระศุกร์ยังมาจากตุลด้วยตุลเนี่ยลาภะครับลาภะคือลาภผลนะ ลาภผลมาสู่ปัตตนิ อาจจะบางคนอาจจะคู่ครอง คู่ครองให้ลาภให้ผลคู่ครองนำผลประโยชน์มาให้ไอ้คำว่าลาภผลเนี่ยอย่าไปตีเรื่องซื้อเบอร์ซื้ออะไรสักอย่างเดียวฮะชีวิตคนเรามีลาภผลอีกเยอะเยอะเลยนะฮะเช่นคู่ครองบอกฉันได้เงินพิเศษจากไหนมาจากทำงานมาฉันให้เธอนะนี่ฉันก็ได้ลาภผลจากเธอหรือ ไปกู้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยลาภะมาลาภะคือลาภผลหรืองอกเงย นะ ย้ำเตือนเข้าไปอีกความสำเร็จก็อยู่ลาภผลก็อยู่แสดงว่าไอ้ที่ฉันจะทำอ่ะมันเกิดงอกเงยเกิดความสำเร็จเกิดความสำเร็จที่งอกเงยดีจังเลยถือว่าทายดีเลยนะ ถือว่าทายดีเลยนะ นะเอ้าหากมีกาลีสถิตนะช่องผมมันจะเป็นช่องเหรียญสองด้านฮะทายซ้ายทีขวาทีเพราะอะไรฮะมันจะให้ธนูเหมือนกันทุกคนไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะคนเป็นล้านๆคนดีเหมือนกันหมดเลยแย่เหมือนกันหมดเลยเป็นไปไม่ได้ครับ เธอจะดีของเธอเธอก็ดีไปสิ เธอจะร้ายของเธอเธอก็ร้ายของเธอไปสิฉันเป็นอย่างนี้ตัวตนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ นะเพราะแต่ละคนมีจุดกำเนิดที่แตกต่างกัน บางคนก็แข็งแกร่งเรื่องนึงบางคนก็แข็งแกร่งอีกเรื่องนึงบางคนก็อ่อนแอเรื่องนี้บางคนก็อ่อนแอเรื่องนั้นเห็นป่ะมันมีความแตกต่างทำให้ธนูแต่ละคนไม่เหมือนกันตั้งแต่เกิดแล้ว จรมาเหมือนกัน ต่อให้ทักษะเหมือนกันด้วยก็ยังมีรายละเอียดที่แตกต่างกันให้ได้ทายกันแหละ นะครับนะฮะหากเป็นกาลีพูดได้คำเดียวเลยครับ สมมุติว่า มีดาวศุกร์หรืออาทิตย์เนี่ยคู่เนี้ยใครเป็นกาลีอ่ะ เชื่อเถอะในเดือนกรกฎาคมเนี่ย นะถ้าคุณมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะ ถ้าคุณได้มานะ และมีกาลีนะ คุณจะได้อย่างทุกขลาภครับ อะไรล่ะทุกขลาภก็ทุกข์ใจที่ได้มาหรือได้มาแล้วเกิดความทุกข์ใจอ่ะได้มาแล้วเป็นทุกข์อ่ะ ผมไม่รู้หรอกแต่ละคนทุกข์แบบไหนอ่ะมันมีรายละเอียดแตกฮะเนี่ยแค่เนี้ยทุกอย่างมันหัวข้อเดียวกันเนี่ยมันจะมีซ้ายขวาคือเหมือนกับรากฝอยอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันจะต่างกันครับในรายละเอียด นะมันจะต่างกันเยอะเลยนะฮะคนละเรื่องก็ได้แต่อยู่ในหัวข้อเดียวกันเนี่ยแต่คนละแนวทางอะอะไรเงี้ยทุกขลาภฮะ ถ้าเป็นกาลีนะสององค์เนี้ยอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยถ้าหากมีกาลีคุณจะได้อย่างทุกขลาภทุกใจจังที่ได้มานั่นนะ ดาวพุธล่ะ พุธเนี่ย ก็คือเจ้าเรือนที่มิถุนฮะ นะเจ้าเรือนที่มิถุน ปัตตนิครับ ปัตตนิมรณะ ในส่วนของปัตตนิมรณะเนี่ยนะฮะ ไอ้คำว่ามรณะเนี่ยมันแปลว่าจากไป มันแปลว่าเดินทางไกลก็ได้ครับ มันแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ครับ สุดโต่งเลยมันแปลว่าจากไปก็ได้ครับ นะ ทีนี้ปัตตนิมามรณะเฮ้ยดูเหมือนไม่ดีมันมีจุดดีได้ครับมันมีจุดดีได้ครับนะจุดดีในส่วนนี้เหมือนกับ คู่ครองคุณเนี่ย นะคู่ครองเนี่ยเจ้าเรือนมิถุนเนี่ยคู่ครองคุณเนี่ยมาตกมรณะเนี่ย เขาอาจจะต้องเดินทางไกล เขาอาจจะต้องห่างคุณก็ได้ แต่เธอห่างฉันอย่างไรเธอก็ส่งลาภผลมาให้ฉันทุกที อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ อาจจะไปกินตำแหน่ง ไปประจำอยู่ต่างจังหวัดเนี้ย นะเงินดงเงินเดือนโอทงโอทีเธอก็โอนมานี่ดาวศุกร์เนี่ย นะฮะเธอก็โอนมาพุธอยู่เนี่ยมรณะศุกร์อยู่เนี่ยลาภะอยู่เนี่ยปัตตานีเธอก็ส่งเงินส่งทองส่งรายได้มิได้ขาดว่างเว้นเลยก็นี่ก็คือส่วนดีครับ นะฮะหรือถ้าทายร้ายล่ะ คู่ครองตกมรณะทายร้ายอ่ะ คู่ครองเจ็บไข้ได้ป่วย ฉันต้องเอาลาภเอาผล <laughs> นะฉันต้องเอาลาภเอาผลเพื่อมาดูแลบรรเทารักษาอย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะหรือบางทีคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา นะฮะอาจจะมีเรียกว่าฉันต้องไปสัมพันธ์กับคู่สัญญาที่อยู่ทางไกล แต่อะไรฮะแต่ฉันได้ลาภได้ผลแฮะ อย่างนี้นะหรือในส่วนร้ายนะ เธอกับฉันที่เป็นหุ้นส่วนกันวันนี้เราพอกันสักทีฉันไม่ไปต่อกับเธอแล้วฉันแยกทางกับเธอแล้วคู่สัญญาฉันแยกทางกับเธอแล้ว พอแยกทางไว้เป็นยังไงฮะ ในส่วนร้ายเนี่ยลาภะก็ต้องร้ายด้วยสินะพอลาภะร้ายไอ้ที่เคยได้ไม่ได้แล้วแฮะเอาแยกกันแล้วนี่ฉันทำไมฉันต้องมาให้เธอเนี่ยอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ พุธเนี่ยมาจากกันด้วย นะฮะกันนี่คือเจ้าเรือนการงานครับ นะการงานงานของฉันหรือสิ่งที่ฉันต้องทำครับ นะฮะ งานของฉันไปฮะงานของฉันไปมรณะ นะฮะ ถ้าจะทายว่าเฮ้ยงานมรณะเนี่ยเสียงานเสียการ ตรงนั้นต้องมีจุดทำนายมากกว่าทักษะนะครับนะทายกันอย่างนี้ไม่พอครับ ไม่พอครับ ให้ทักษะเป็นกาลีด้วยอะยังจะทายคำนี้ได้ยากเพราะอะไรฮะเพราะคำว่าเสียงานคือมันใหญ่อะไรที่มันใหญ่เนี่ยมันต้องดู องคาพยพทั้งหมดก่อน มันต้องดูทั้งหมดให้ได้หมดในที่นี้ไม่ใช่แค่ดาวจรนะมันต้องดูทั้งหมดที่มีนะหน้าคือหน้าตักทั้งหมดเพราะว่าไงถึงจะทายสุดโต่งตรงนั้นได้ นะฮะ อ่ะทีนี้เราทายออกคร่าวๆก่อนเอาเราเห็นแค่ดาวจรนะอาจจะเรียกว่า เฮ้ยงานฉันเนี่ย ถ้าตัวร้ายนะเฮ้ย ฉันมีเหตุอะไรฮะเสียหายใช้คำว่าเสียหายก็พอไม่ได้เสียไปเลยฮะแค่ งานที่ฉันทำอ่ะเกิดมรณะนี่เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างแล้วทำให้ลาภผลที่ควรจะได้มันไม่ได้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะในส่วนดีต้องมีฮะต้องมีส่วนดีนะกัมมะ มามรณะในส่วนดีได้ครับในส่วนดีเนี่ยเหมือนกับงานที่ฉันทำหรือสิ่งที่ฉันต้องทำเนี่ย ทายได้หลายอย่างเช่นอย่างนี้ก็ได้อะมรณะมันแปลว่ามรดกได้ มีกัมมะมาสู่ มรณะและอะไรฮะ และ ตัว คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ย มีลาภะอยู่เล็งลัคนาคือมีลาภะเล็งลักอยู่เนี่ย ฮะมีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับมรดกตกทอดและอะไรฮะลาภผลก็ถึงฉันอย่างนี้ก็ทายดีได้ครับ นะฮะคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เหมือนกันฮะเมื่อกี้บอกว่าคู่ครองที่อยู่ทางไกลฮะถ้าเป็นคู่หุ้นส่วนก็เหมือนกันฮะจะเป็นคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ที่อยู่ไกลจากฉัน เขาก็ยังให้ลาภให้ผลดีอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ นะส่วนดาวเสาร์และดาวราหู นะฮะ ผมมีคลิปแยกต่างหากไว้แล้วนะคือผมจะทาย6เดือนหลังของลัคนาราศีธนู ผมมีคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงฮะเพราะว่าผมขออนุญาตลง ลัคนาแต่ละลัคนาให้ถึงมีนก่อนพอถึงมีนปุ๊บผมก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะฮะ6เดือนหลังของแต่ละลัคนาเนี่ยผมจะมีทุกลัคนาเลยว่าตั้งแต่ ประมาณ กรกฎาคมจนถึงธันวาเนี่ยแต่ละลัคนาเนี่ย โครง เหมือนกับ หลักใหญ่ๆอ่ะเขาว่ายังไงนะผมอาศัยตรีเทพก็คือพระรหัสราหูเสาร์เป็นจุดทำนายนะจะทายพระรหัสราหูเสาร์อย่างละเอียดเฉพาะ3ดาวใหญ่นี้เลยในแต่ละลัคนาซึ่งธนูก็เหมือนกันฮะตรงเนี้ยมีคำทำนาย เป็นปีอยู่แล้วนะนี่เขาดาวปีอ่ะ ทายเดือนเนี้ยก็พูดอย่างเงี้ยทายเดือนก็ต้องพูดอย่างเงี้ยคุณจะไปเปลี่ยนคำพูดได้ยังไงก็เขาอยู่อย่างนี้ เขาไม่เปลี่ยนหรอกครับ นะให้ดีก็ให้แล้วให้ร้ายก็อาจจะให้แล้วแล้วก็แล้วกันหรือยังไม่ให้ก็ระวังว่าเขาจะเกิดเหตุเกิดผลเมื่อไหร่เพราะว่าเขาอยู่อย่างนี้ ก็ต้องทายเหมือนเดิมๆเนี่ยแหละก็เลย ไม่เหมือนกับอาทิตย์นะฮะพุธศุกร์อังคารเนี่ยนะฮะเขาจะเดินเร็วฮะอังคารนี่ช้ากว่าเพื่อนก็อาจจะ45วันโดยประมาณนะไม่นับ พักมนเสิร์ตอะไรนะพักมนเสิร์ตมันก็จะช้าหน่อยแหละ มัน <laughs> ก็ต้องมีช้าหน่อยแหละนะฮะหรือเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเสิร์ตก็เร็วขึ้นพักก็ช้าหน่อยมนก็อยู่เฉยๆ <laughs> อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีช้ามีเร็วแต่โดยประมาณกลมๆก็คือลาอังคารจะเดินราศีละ45วันซึ่งมันก็ถือว่าเป็นดาวเดือนนะฮะซึ่งเราทำนายรายเดือนเนี่ยเราอาจจะใช้หลักๆก็คืออังคารพุธศุกร์อาทิตย์ตรงนี้เป็นจุดทำนายส่วนพฤหัสราหูเสาร์เนี่ยเป็นดาวปีซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะแยกกันนะฮะ แยกกัน เพราะปีนี้เขาโคงกันเป็นยังไงเดือนนี้เขาโคงกันเป็นยังไงหรือสองอย่างมารวมกันก็คือต้องดูคลิปย่อยแล้วก็คลิปหลักนะฮะพอมารวมกันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองประมาณอย่างนี้นะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับ ลัคนาราศีธนู สวัสดีครับ